หมาจับไปดิหมาจับเอาหล่นจริงๆเห็นไหม
ข้างในมันก็จะมีเม็ด เราก็แกะเป็นกลีบๆเอาไปต้มกินสดๆก็ได้
กินได้ป่ะ
เปรี้ยว
น้องนายพาเที่ยว
สวัสดีครับวันนี้น้องไม้มาเที่ยวสวนกับป๊าป๊านะครับ ระหว่างรอป๊าป๊ารดน้ำต้นไม้นะน้องไม้ก็วิ่งเล่นปีนต้นไม้อะไรไปก่อนนะครับ
น้องนายพาเที่ยวสวนค่ะ
โอเคต้นอะไรคะ
ต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้เหรอคะโอเค
อะไรนะคะ โอเค โอ้โห นี่เราเดินแบบผจญภัยอยู่เหรอคะ ระหว่างทางเราก็เล่นหินกันไป กระโดดเล่นหินกันไปอ้าวโอ้โห รองเท้าเจ้าหญิง เราถึงต้นมะนาวแล้วค่ะ มาเลยไอ้ไม้เก็บมะนาวกันฝาก
เก็บว่าน้ำให้ใครกันอ่ะ
ให้ยาย่าไงคะนี่ดึงลูกนี้เลยนะ ลูกนี้นะมาดึงเลยนะ
เอาลูกนั้น
นี่ไง เอามาถือค่ะ
เอาลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่ตรงนี้มาตรงนี้ เราใส่ถุงค่ะ ข้อมือค่ะบิดข้อมืออย่างนั้นแหละบิดอีกข้างนึง ออกมาแล้ว โอ้ลูกนี้ใหญ่มากเลยเอาไอ้ไม้เด็ดเลย ได้ไหมเด็ดได้ไหม ได้ไหมคะหยิบไปหยิบมา
ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้โห
มีตรงนี้
ลูกใหญ่มาก
มากเลยนะ
ใหญ่เป็นลูกเลย
เต็มมือน้องไม้เลยนะอุ้ยใส่กระโปรงไว้เหรอลูกโอ้โหใครสอนไว้หมอม้าฝากไว้อันนึงค่ะ อ่ะ 3ลูกนี้เหรอคะ ใส่อันนี้ไว้เหรอคะ โอ้โห
ให้ใครนะ
ไหนน้องไม้มีเยอะหรือยังคะไหนขอดูในกระเป๋าโดเรมอนหน่อยสิคะ โอ้โหไหนดูหน่อยค่ะโอ้แม่ห่วงด้วยนะอ้าวมันหนักนะเนี่ยเราต้องแบ่งกันช่วยกันใช่ไหม เราถือไปด้วยกันดีกว่าป่ะ อะไรถือไปด้วยกัน
หมาได้กัดเราไหม
ไม่มีหมาแล้วลูกไป สดเลยนะกินสดๆก็กินได้นะมันเปรี้ยวๆมีหนาม
มันมีหนามแหลมๆ
มีหนามเหรอเอาเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยนี่เห็นไหม
แหลมๆนะเดี๋ยวมาม่าเก็บให้เนาะ
นี่ลูกกระเจี๊ยบลูกกระเจี๊ยบเห็นไหม เอาเก็บเลยเก็บเลย
นี่ลูกกระเจี๊ยบน้องไม้ถือได้เลยค่ะ
ป๊าป๊าเองก็ล้ม
ให้เราหนามแหลมให้หมากินไหม
เนี่ยกลีบมันเนี่ยกินกรอบๆได้เลย
กินได้เลยเหรอ
กินได้เลยกินให้ดู เปรี้ยว ข้างในมันก็จะมีเม็ด เราก็แกะเป็นกลีบๆเอาไปต้มกินสดๆก็ได้
เหรอ
แต่ว่าถ้าทั่วไปแล้วเขาจะไปตากแห้งก่อน แล้วก็เอามาต้มเป็นน้ำกระเจี๊ยบ
ไม่ของกระเจี๊ยบอยู่ไหนกระเจี๊ยบอยู่ไหน โอ้เอามาเก็บเยอะๆเลยเก็บมาเยอะๆเลย
จะเอาไปต้มเลยเหรอ
เออ กินได้ป่ะ
เปรี้ยว
เหรอ
กินได้
โอ้ โห โหพี่พีขึ้นสูงเลยอ่ะ ทำไมขึ้นเลยดิขึ้นเลยดิ โอ้โห โอ้โหโอ้ย เดี๋ยวตกแอกเดี๋ยวตกแอกโอ้ย
มา
เก็บตรงนี้ก่อน
จับมามา
เก็บตรงนี้
อ่ะเหยียบ
มือจับอึ๊บ
เอ๊บ
แล้วปีนจับต้นจับต้น
จับต้นเอง
เอาแล้วขาปีนขึ้นไปอีก
นี่ขามานี่
เห็นไหมเห็นไหม
พี่พีเดี๋ยวรอน้องแป๊บนึง
เอาน้องขาเหยียบขึ้นมาโอ้โห
เอาโห
เป็นไงบ้างโอ้
หมดแล้วหมดกิ่งแล้วอ่ะเดินมาทางนี้เดินไต่มาทางนี้
ยเริ่มสูงเว้ย
นี่จับนี่แล้วเดินมา จับอันนี้ เดินมาเลยค่ะ
โอ้โหโอ้โห
เดินมาค่ะ
กลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเหยียบได้เลย
นี่จับอันนี้จับอันนี้
นี่อันนี้ดอกมันดอกมันเห็นไหม
ดอกเงาะ
ดอก
ใส่ไปเลยค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้ยพี่ห้อยโหนเลยอ่ะ โอ้ยสุดยอดอ่ะ
น้องไม้โหนกิ่งนี้เลยลูก ไม้จะโหนใช่ไหม เอาดีๆนะเดี๋ยวหลุดมือล้มแอกนะ
เพลงก็ทำอีก
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหทำไมโหน
ไม้โหนจริงๆ
หมาจับไปดิหมาจับว่าหล่นจริงๆเห็นไหม
โอ้ย น้องไม้แข็งแรงมากเจ็บไหม
ไม่เจ็บอยู่
ร้องไห้เปล่าเราร้องไห้เปล่า
ไม่
เจ็บตรงไหนมั่ง
เจ็บเลย
เจ็บตรงไหนมั่ง
ทำไมไม่ร้องไห้อ่ะ
น้องไม้จะเอา
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวลองอ่ะปึ๊บ
แล้วมือจับต้นไม้วะมือจับต้นไม้วะ
มือจับต้นไม้
แล้วค่อยๆเอาขาค่อยๆเหยียบกิ่ง
อ่ะไก่นี้ไป
ค่อยๆเหยียบเรื่อยๆ เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห
อ้าว
ขึ้นมาจากที่ดีเลย
ขึ้นมากับพี่พีเลย
โอ้ยที่ขึ้นสูงขึ้นอีกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ต่อ อ้าวโอ้ยปีน
โอ้ยทีนี้ขึ้นใหญ่ละ ทีนี้ขึ้นใหญ่เลย
เมื่อกี้ยังรอให้หมามาอุ้มอยู่เลย
เห็นไหมเห็นไหมสูงเลยแล้วเนี่ย
ก็หัก
เอาไม้ปีนสูงขึ้นมาอีกได้ไหม
อ่ะปีนขึ้นมานี่
โอ้โห หมาเตรียมจับดีๆด้วยนะ
เออ เอาค่ะพี่พี
โอ้โหเอาอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
พอแล้วมั้งลูก
โอ้ย จะหล่นหรือเปล่า
พอแล้วเนาะ
เกือบจะหล่นยังเกือบจะหล่นยังจะสุดมือมาแล้วนะ
โอเค พอแล้วเนาะ พอแล้วอ่ะโอ้ย
โอ้ยโอ้โหช่วยหน่อยเอาช่วยหน่อยกินข้าวก่อน
น้องนายพาเที่ยว